วุ้นเส้น ขยี้ความเซ็กซี่จนใจสั่น จัดเต็มทั้งคลิปภาพที่ไม่ต้องซูม เป็นดารานักแสดงพิธีกรวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ใส่มินิ สไตล์เซ็กซี่เกินห้ามใจ ถึงแม้ว่าเธอจะตัวเล็กจนหลายคนต่างทักว่าผอมเกินไปแล้ว เธอก็มีสุขภาพแข็งแรง เนื่องจากเธอได้หันมาดูแลสุขภาพตัวเองทั้งคุมอาหาร และออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวัน ล่าสุด วุ้นเส้น ออกมาสาดความแซ่บโชว์เซ็กซี่ในบิกินี่ตัวจิ๋วสีม่วง ขณะไปพักผ่อนหย่อนใจที่สมุย บอกได้เลยว่าทริปนี้มาทั้งคลิป และภาพเซ็ตทำหนุ่มๆเลือดกำเดาพุ่งกระฉูด แต่หัวใจถล่มทลายกันเลยทีเดียว